มาครับมาดูวิธีการตั้งค่าการเล่น สอง แอปนะ ของ Samsung Galaxy A ศูนย์หก นะครับ เรามาดูว่าเครื่องรุ่นนี้เล่นอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นว่าเล่นเฟซสองเฟซ เล่น LINE สอง LINE ตั้งยังไงมาดูกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะต้องเข้าไปโหลด Facebook นะครับโหลด Facebook โหลด LINE ต่างๆนะครับ ที่เราต้องการจะเล่น สอง แอป ติดตั้งไว้ในเครื่องก่อนนะ ต่อมาเมื่อเรามีแอป Facebook นะครับแอป LINE เรียบร้อยแล้วนะ ไอ จี พวกนี้นะครับ โหลดติดตั้งให้เรียบร้อย อย่างแรกนะครับเข้าไปที่การตั้งค่า เลื่อนขึ้นมานะครับเลื่อนขึ้นมานะ หาคำว่าคุณสมบัติขั้นสูงนะครับนี่ครับ แตะไปเลย สังเกตตรงนี้นะครับนี่ Dual Messenger นะครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับนี่ Galaxy A ศูนย์หก นะครับก็จะเล่น Facebook เล่น LINE เล่น Messenger ได้ สอง บัญชีนะครับ ติ๊กไปเลยนะครับนี่ครับ กดติดตั้งนะ ติดตั้งสำเนาที่สองของ Facebook เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีรูปคนนิ่งนะครับ ต่อมาติ๊กคำว่า LINE นะครับ กดติดตั้งนะ นี่ครับ LINE ก็จะมีอยู่สองบัญชีนะครับ ต่อมากด Messenger นะครับ กดติดตั้งนะครับ ตอนนี้ Messenger ก็จะมีอยู่สองบัญชีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า Facebook ขึ้นมาไหมตอนนี้เฟซหลักนะครับ อันนี้จะเป็นเฟซโคลนนิ่ง Messenger หลักนะครับ Messenger โคลนนิ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วน LINE ก็เช่นเดียวกันนะครับ LINE หลักนะครับ แล้วก็ LINE โคลนนิ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการโคลนนิ่งแอป ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tira Mobile หน่อยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับมีสาระอะไรดีๆรีวิวมือถือใหม่ จะมาทำให้ดูอีกทีนึงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ